กูเกรงรอมึงคิดว่ากูจะตกใจเหรอไม่มีทางหรอกถ้ากูเกรงรอ แต่พอตอนกูคลายเกรงแล้วมันจะมาเว้ยมันจะมาตอนกูคลายกูตั้งการกัดกูตก
ผ่อนคลาย
โอ้พ่อมึงตายเชี่
โอ
ย้ เรียบร้อยเนี่ยโดนหน้าทางเข้าแน่นอนก็
ฮัลโหล โอ้ด้านขวาไฟกระพริบไปตรงนู้นดีกว่า
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่ฮึบเฮ้ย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 
โอเคตายละ
มา
เฮ้ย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 
มาทุกกระบวนการ
เฮ้ย หวาดเสียวหวาดเสียว
เอ้ยทางมึงนี่โว้ย
โอ้เข้าโรงเรียนแล้ว เรากลับมาที่โรงเรียนแล้ว
เฮ้ยไก่ไอ้ กลัวกลัวกลัว
ไม่ยอมออกมา
เนี่ยเรียบร้อย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ฮัลโหล
เฮ้ย
ไม่น่ากลัวเลย
ถ้าออกมาตอนนี้กูไม่กลัวเพราะว่ากูตั้งใจโดนนาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่ตกใจไม่ตกใจ
เป็นน่ากลัวเลย
หน้าตาแม่งโอ้โหเชี่ยมากแต่ละ
ทำไมมันขยับเข้ามาหากูวะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
เอาตอนไม่มีใครมองเว้ย
เนี่ยขยับออกไปอีกแล้ว
ฮะ ฮึบ
<laughs> ปิดประตู
เปิดดิ
เอออยู่ที่เดิม
เฮ้ยโอ้โหตัว
โอ้
มีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ เฮ้ยตัวเบเกตระวังนะเฮ้ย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 
<laughs> ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงเป็นบ้าเลย
กูกลัวนะ ไอ้เย้ย
โอ้ยวิ่งได้เลยว่ะโอ้
กูไม่กลัวเลย
วิ่งได้กูวิ่งเลยนี่ไงวิ่ง
เปิดให้หมดเข้าไปเช็ค เราจะต้องหาผีเสื้อตัวใหม่อีกรอบนึงเลยไม่ใช่จริงด้วยต้องหาผีเสื้อกับประตูสีเขียวอยู่
ไม่เอาผีเสื้อแปะเลย
เราต้องหากุญแจกับประตูนี้ด้วย
โอ้โอเคงั้นก็ได้จะอยู่อีกทางหนึ่งที่เราไม่ได้มานั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
stamina หมด
บูมมันทำให้กูตกใจอ่ะ
โอ้เราบอกว่าเราเจอสิ่งที่เราต้องการที่นี่
โอ้ใช่ jump scare ไงที่เราต้องการ ที่เราต้องการคือการ jump scare โว้ย ไอ้เหี้ยโอ้แม่งมึงวิ่ง
โอ้โหเส้นทางเฮ้ยเอาหูฟังออกละ
ผมหาอยู่
เฮ้ย
ไม่จริง
กูมันได้ยินเสียงอ่ะ
โอ้เจอกุญแจไหนวะใครเจอ
อ๋อนี่ไง
มันนอนไงตรงพื้น
กุญแจตรงพื้นเรียบร้อยแล้วมีกุญแจแล้ว
หยิบครับ
ไอ้กูไอ้กูไอ้ทำไมต้องเป็นกูไอ้หมาอย่างนี้
แตกไม่น่ากลัวเลยแค่ตุ๊กตา
กว่า
แค่ตุ๊กตาเฮ้ยทางตันไม่เก่งวิ่งมาทางตันอยู่ไหนเนี่ย
ผมไม่ได้ตันผมไม่ตันผมได้กุญแจแล้ว
สมน้ำหน้า
เฮ้ย
ไปเกมมันดีน้อง
สวัสดีพี่
ไอ้มึงอยู่ไหนอ่ะ
เกมไม่น่ากลัวเกมโง่ๆไหนอะพี่ฮะ
พวกมึงอยู่ไหนกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอพวกมึงแล้ว ไม่มีไม่มี เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย
โอ้ โอ้
ตัวหนึ่ง นี่ใช่
เฮ้ยโอ้ยภาษาจีนโบราณ โอ้เราเจอผีเสื้อแล้วในที่สุด
เฮ้ย กูออกมาทางแรกเลยมารับหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแบกผีเสื้อนี้ไป
ใช่เราจะแบกผีเสื้อนี้ไปเองพี่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน
เฮ้ยกูอยู่ตรงไหนไม่รู้อะมารับที
ตรงนั้นเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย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 
รีบไปเร็วรีบไปรีบไปเร็วรีบไปเร็วเข้ารีบไปรีบไป
เนี่ยตรงเลยตรงเลยตรงเลยออกแล้ว
กูอยู่ไหนเนี่ยมารับหน่อยได้ป่ะตายแล้วมารับหน่อย
โอเคโอเค
ไม่ตายกำลังจะไปรับพี่ระวังใจเย็นโอเคไหม
กูอยู่ทางไหนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทางยาวกูไม่กล้าเดินเลยอ่ะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงโอ้สวัสดีพี่เดินมาดิเดินมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวกูอยู่นี่ ไอ้ข้างหลังมันจะหันมาไหม
มันไม่หันมึงนี่ก็
มันก็อยู่อย่างเงี้ยมานานแล้ว
มันนั่งอย่างนั้นมานานแล้ว
เราจะไปเจอตัวเมื่อกี้เหรอ
ไม่เราเก็บนี่มาแล้วเว้ยเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูใน
ไม่ เราได้มาแล้ว
อ๋อ
ทันที แล้วก็เข้าไปโดนฮีข้างใน โอ้นี่แหละ สคริปต์ทำงาน
โอ
สคริปต์ทำงาน
้
jump scare ในขณะนั้นเองก็โดนโอเวท
โหลด โหลด map
โอ้โหลด map แล้วโหลด
โอ้โห
map โอ้ chapter 2-3
โอ้เราอยู่ที่คุกก็เหรอ ใช่คุกปะนี่เหมือนคุก
โอ้ โดนแน่ทุกการตัด chapter ก็จะมีการ jump scare หนึ่งครั้ง
โอ้ไฟฉายเราตายเราต้องหาตะเกียงแทน
ไม่ใช่
โอ้นี่ตะเกียง
อ๋อเนี่ยตะเกียงตรงนี้
วี พีไปบุ้ง
เขาบอกถ้าเติม VIP จะได้ลำแสงเป็น2 เท่านะ ไอ้เหี้ยเราตายใจแล้วนะเบเกตตอนนี้เราตายใจมากจริงๆเราตายใจตอนนี้บอก
เราก็ตายใจเลย
เราตายใจตอนนี้เราตายใจ โดนแน่ๆเลย
โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย chapter นี้
เอาทำไมพวกมึงมีตะเกียงกันอ่ะกูมืด
กดเลขหนึ่งดิพี่
กดเลขหนึ่งดิ
โอ้เล็กหนึ่งโอ้เล็กหนึ่ง
บักหาขัวเอ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ยโอ้เชิต
ในสุดเราก็เจอกัน
โอ้
โอ้ไฟดอลลี่มีด
แม่มดเลยแม่มดแน่ๆ
มีไม่ มันคือมีไม่แต่ทีนี้แหละ jump scare มันยังไม่ออกมาเลยมึงรู้ไหม ไอ้เปรต
อาจจะออกตอนนี้นะ
เรียบร้อยแล้วมึงว่าถ้าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการออกมาจริงๆ
ใช่ ใช่เหมาะมากใช่
จริงๆถ้ากูเป็นผู้พัฒนาไม่มีอะไรเหมาะไปมากกว่าตอนนี้อีกแล้ว
เฮ้ย ทำไมเสียงอยู่ข้างหู
อยู่ข้างหูกูเลย
ดังก๊อกก๊อกเมื่อกี้ใช่ไหมบอกให้เราหาผีเสื้อสีขาวตัวเดียว
หาผีเสื้อสีขาวตัวเดียวโอเคได้เลยผีเสื้อสีขาวตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเบเกตที่ไปหาผีเสื้อสีขาวตัวเดียวและมีพวก
โอ้
พี่วิ่งตามแต่จะเกิดอะไรขึ้นก็พวกพี่ก็จะเอ้ยแต่เบเกตจะโอ้
What the fuck <laughs>
ไอ้นี่แหละโดนแล้วตอนนี้แหละเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อย
แต่ว่าเราวิ่ง
เออเราตายใจแล้วอ่ะ
เรียบร้อยเราตายใจ
แต่ว่าเราวิ่งเร็วมากเลยนะ chapter นี้เลย
เราวิ่งเร็วแล้วก็จะโอ้เรียบร้อยทางนี้โดนแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูหันตาไปที่อื่นแล้วเฮ้ย
Super speed
เฮ้ย
ลอยตายหาแล้ว
แบง
นี่ไงทางนี้แหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่พูดพัฒนากูใส่ไว้ตรงนี้กูรู้กูฉลาดกว่ามึงไอ้สัตว์เอ้ยกูรู้แล้วกูฉลาดกว่ามึง
ให้มีเสียงคนเดินอยู่ข้างๆหูผมด้วย
โอ้นี่แหละตรงนี้แหละ
เอ อพึบ
บึ้มบึ้ม บึ้มบั้ม
แน่
ออกมาตอนไหนกันแน่ขอร้องได้โปรดไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้แล้วได้ดีแหละตรงนี้แหละเรียบร้อย
โอ้ยมืดจังมองไม่เห็นเลยเลย
โอ้ยทำไมใครเล่นเนี่ยอย่างเงี้ย
เรา เฮ้ย
โอ้ย ตอนมีเสียงคนร้องเพลง
โอ้
โอ้เช
มึงโดนเหยียบพวกมึงโดนเหยียบแรงขึ้นฟ้าเลย
หัวหลุดเลย
เฮ้ยพวกมึงโดนเหยียบแล้วทิ้งกูไว้คนเดียวอีกแล้ว
ใจแล้วพี่
เราไปด้านนี้กันดีกว่า
โอเคเราไปด้านนี้กันดีกว่าได้เลย
ปล่อยพี่พีปล่อยพี่พีอยู่คนเดียว เดินขวาไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอกันพี่
ใช่พี่เดินขวามาเรื่อยๆก็เจอกันพี่ใช่แล้วล่ะพี่มันไม่มีอะไรหรอกเพื่อนจริงๆนะเพื่อน
มีมันมี
เฮ้ยโอ้มันผ่านหน้าเราไปเลย
กูหลงทางเดี๋ยวพวกมึงเดินมาทางเดิมทางเดิมก็เจอกูเองอ่ะ
มันผ่านหน้าเราไปเลยแป๊บนึงให้มันเดินผ่านมัน
ใช่เราเห็นแล้วกูเห็นแล้วว่ามันเดินผ่านหน้ากูไป
วิ่ง
โอ้ไม่เจ๊ แย่ละทีนี้เราก็แยกกัน3 คน โอเคพี่เดี๋ยวกูไปรับมึงเพื่อนพี่กูมาแล้ว ไม่ต้องกลัวเพื่อนกูอยู่นี่
วันนี้โม
เราเป็นเพื่อนรักกันแต่ไปเกต
มึงพูดไปเก่งว่าเราวิ่งเร็วมากเลยมันวิ่งเร็ว
ใช่มันวิ่งเร็วกว่าเราอีก
ทางไหนดีกู
ไปเกตมาแล้วใช่ไหม
ยังเดินอยู่
สัญญาแล้วว่าจะกลับมา
สัญญานะสัญญานะได้โปรดไม่งั้นพวกเราจะไปไหนไม่ได้
ผมกำลังจะโดนกินหัว ในอีกไม่ช้า
ทางตันเหรอ
มันเป็นทางตันผีเสื้อมันหลอกเรา
ไม่
โอ
เฮ้ยนี่อ๋อมีแผนผังอยู่
้
ความพังเหรอโอ้ไหน
โอ้ เจอแผ่นผังแล้ว
ไหนไหนขอ
save รูปเบกพี่รีบ save รูปด่วนตามผีเสื้อมาเบเกต
มันมืดมันมืดมันมืดมากเลยผมมันมองมันเห็นแค่นิดเดียวอ่ะ
แป๊บนึง ผมกำลังไปเดี๋ยวผมไป save screen
มืดมากอาจจะต้องเติมเพื่อเห็นข้างบนด้วย
<laughs> เราไม่เห็นข้างบน
โอเค
แล้วก็ด้านขวาตรงนี้มันต้องมีทาง
ด้านขวาตรงนี้มันต้องมีทาง
สักรูหนึ่งมันจะมีรูหนึ่ง นี่ไง
โอ้โอเคเยี่ยม
โอ้
เยี่ยมมากเยี่ยมมากๆแล้วเข้าไปปุ๊บก็ jump scare เพราะเราตายใจโคตรๆ
ใช่ถ้ากูเป็นผู้พัฒนากูจะใส่มาตรงนี้แหละ
โอ้นี่ไงโอ้
โอ้นี่คือ
ที่พักพิง
safe zone เหรอ
เนี่ยในขณะที่คิดว่ามัน
ใช่
safe อ่ะก็นี่ไง
นี่คือที่พักพิง
ของใครของผี
ไม่รู้ไม่เห็นมีผีเสื้อเลย
ที่พักพิงของผี แล้วก็ไปอยู่ในห้องนอนมันเลย
วางเป็นที่โง่ๆอ่ะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย
มันน่าเป็น safe zone เฉยๆมั้ง
และทีนี้เราก็ต้องไปจุดที่ไม่เป็น
เพราะว่าในแผนผังเมื่อกี้เราเห็นแต่สีเขียวใช่ไหมสีเขียวคือที่นี่แหละเราไม่เห็นข้างบนอาจจะต้องเติมให้เห็นข้างบนด้วย
เราอาจจะต้องเติมให้ตะเกียงคูณสองให้เห็นข้างบน
เติมแล้วขีดตะเกียงคูณสอง
เฮ้ยโอ้ เจอประตู
นี่ไง
โอ้
โอ้เปิดเข้าไปเลยไป นี่แหละในขณะนั้นเอง
โอ้ว้าว
อ๋อนี่คือ safe zone
อ๋อ
โอ้ยเบื่อว่ะ ไม่หนุกเลยอ่ะไม่น่ากลัวเลย
แล้วมึงจะใส่ jump scare ไปใน safe zone ถามแม่มึงไอ้สัตว์ดีกวนตีนเหรอไปเกณฑ์นี่นำอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมกำลัง
ไปข้างหลังมันมาแล้วไปวิ่ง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 
เราไม่รอดอยู่แล้ว
โยโร่โอ้มันไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันหนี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 
โอเค
มันหนีเรามันหนีเรามันกลัวเรา
ข้างหลังเป็น safe zone นะห้องนี้เป็น safe zone
นี่ไงโอ้ เราสามารถหาของที่เราต้องการได้ที่นี่ต้องอยู่ที่นี่แน่
โอเคหมายถึงการ jump scare อยู่ที่นี่ โอ้เจอแล้ว
โอ้ต่อไปก็หาประตูสีเขียว
โอ้แม่งมันมืดจนไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโคตรเหี้ยอะไรเกมมึงทำให้เด็กเล่นจริงๆเหรอเกม Roblox อะฮะรู้ไหม Roblox ว่าเด็กเล่นขนาดไหนแล้วถ้าเด็กหัวใจวายตายไม่ถูกฟ้อง
มึงวิ่งไปแล้วเหรอ
ใจกูวิ่งมาแล้วพี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตัวนี้ไม่มี safe zone เลยนะถ้าเกิดโดนนี่
ตรงถ้าเกิด
มันมาแล้วข้างหลังข้างหลังวิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่ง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 เร็วเร็วเร็วซ้ายด้านขวาเร็วเร็วซ้ายแล้วขวาเร็วซ้ายแล้วขวาชิดขวาชิดขวามีประตูอยู่มีประตูอยู่นี่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ โอเคพวกมึงจำทางมาได้ใช่ไหม
โอ้เริ่มจากตรงนี้เหรอโอเค
มึงอย่าตายนะมึงมีคนเดียวมึงมีผีเสื้ออยู่คนเดียวเดี๋ยวก้าวเดียวกูจะเข้าห้องอยู่แล้วเมื่อกี้พี่เหนื่อยมากเมื่อกี้ยังวิ่งเร็ว พี่เหนื่อยพี่เหนื่อย
อ๋อเจอแล้ว
โอเคพี่เจอแล้ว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 โอเคเยี่ยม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 
ขอพักหายใจหน่อยได้ไหม
หายใจหายคอก่อนนะเพื่อนๆกินน้ำกินท่าเลยเดี๋ยวจะไปกันต่อ
ว่ามันในบุมมันทางมันน่าปล่อยออกมามากเลยสคริปต์เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงยังจะปล่อยออกมาอีกเหรอมึงใจร้ายเกินไปป่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
กลับ
ว้าว
ไอ้เหี้ยเล่นยากชิบหายสัตว์เอ้ย มี safe zone อะไรพี่พูดอะไรเพื่อนเพื่อนพูดอะไร
กูไม่รู้ไหน
พี่อย่าลง
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เชี่ย
ออกออกออก
อยู่ที่กูไว้คนเดียว
ผมว่ามันน่าโหลดแล้วล่ะเราออกมาเดี๋ยวไปรับพี่พีกัน
รอพี่
แต่พี่พีเขาไม่รู้นะว่าเราอยู่ไหน
ไปเกตสามารถไปได้มาได้ไหมพี่อาจจะอยู่ในนี้รอ
โอเค
โอเคหลังจากที่เราใช้เวลาโคตรนานในการพา3คนมาอยู่ตรงนี้ได้ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะที่เราตายใจอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะตอนนี้ก็ไปปุ๊บแล้วก็เจอแน่นอนไปฮึบฮึบใหญ่
พุ่งเข้าไปเลยมันต้องเป็น loading แน่
หี หี
โอ้ end of chapter นะฮะ
โอ้ ตายใจตอนนี้แหละ
แล้วก็ตายใจแล้วก็ใส่มาตอนนี้เลย
ไปเนี่ยมือ
เฮ้ยโอ้
ว้าวว้าวว้าว
ฮัลโหล อ้าว
ไม่น่ากลัวเลย
โอ
โอ้โห
้
แล้วก็แห่มาตอนนี้
จบ chapter 2
โอ้ให้ตายเหอะพระเจ้ากูไม่อยากจะเชื่อ ว่าเกมนี้มันจะทำได้ถึงขนาดนี้ไม่มีกูถามตรงๆนะถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวอ่ะ มันต้องเครียดมากแน่ๆนะกูพูดตรงๆนะเกมอย่างเงี้ยให้ตายเหอะ
อาจจะต้องขอแรงตะเกียงคูณสองนะ
จริงๆนะไอ้ข้างหน้าเราเติมซื้อตะเกียงไหมเขาบอกตะเกียง
นี่มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ตะเกียงจะสว่างขึ้น2 เท่า น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีกว่านี้นะก็โอเคครับผู้ชมครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม Roblox โหมด Mimic นะเป็นยังไงกันบ้างนะโอ้โหวันนี้นี่พูดตรงๆว่ามันทั้งสยองแล้วก็ทั้งยากเลยนะเกมนี้นี่ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเขาถึง donate ให้เยอะเว้ยจริงๆนะ เกมนี้นี่สุดยอดเลยครับขอชื่นชมเลยว่าทำมาได้แบบว่าทำให้พวกผมนี่ระแวงทุกฝีก้าวก็ถือว่าเป็นเกมผีที่ประสบความสำเร็จแล้วนะ
เออ
ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าวบูมิซิและเบเกตต้องขอขอบคุณขอบใจกับประเทศ thank you น่าจุดๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือว่า channel สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า อยากจะบอกว่ามีอีก part หนึ่งนะอย่าลืม มีอีก chapter หนึ่งนะอีก chapter หนึ่งด้วย
เปิดสาม